ใครเขาจัดการอะไรเนี่ย
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากนักให้ฉันจะทำยังไง
จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉัน และเธอ
ใกล้ๆ
จ้องตาและตา
อีนี่เดินหาด้วยครับ
จะทำยังไงยังไง ให้
อะไรกันเนี่ย
จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวีแววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เธอทำที่ลูกเธอซึมเมื่อยังเคยปีถอยน่ารำคาญของบ้านครับ
ทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอล่วงชายคาบา
จ้า ขอบคุณป้านะคะ
ปัญญา ตะโกนต้องลองอ่านจะแลกบ้านแก้แต่งงานกับเธอ
อะไรกันเนี่ย
โซโล่สามชาติหน่อยแล้ว ขอบคุณป้านะคะเดินทางกลับมาสวัสดีค่ะ
วันนี้เอวมนุษย์เลย แหม
ขยันตีจังเลยพ่อ
ผู้หญิง
ขยันตีจังเลยพ่อ
อันนี้ไมค์กู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อ
โหนักศึกษา
เสื้อมึงอะกระดุมมันจะไม่ไหวแล้วนะเธอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะคะ
กระดุมบอกว่าอึดอัดมากเลยลูกเอ๋ย
เดินลำบาก
นั่งไม่ได้พ่อ
ยืนลูกยืนยืนเออยืนดีกว่าเออ นั่งมันลำบากนะลูกมันดูลำบากไง
มองข้างหลังสวย
หนูซื้อตั้งแต่มอต้นอ่ะ
มองข้างหลังสวย
ๆใช่
พอมองข้างหน้า
ปู่มุนี ฉันหยอกเธอ
นึกยืนทำแมวไว้ตลอด
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับจากบ้านด้วย
นะคะ ขอบคุณมีครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหนูใครกันเนี่ยเฮ้ยใครกันเนี่ย
พี่ป๋องนะครับ เป็นเพื่อนบุษบาบุษบงค่ะคุณพ่อขา
เพื่อนบุษบาบุษบง
ค่ะ คุณพ่อขารีบเล่นนะคะหนูหนูอายลูกค่ะ เมื่อกี้เดินมาหมาเห่าให้เกี่ยวเลยค่ะ
บุษบาบุษบงมีเพื่อนอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ว้ายหนูดาวมหาลัยกันนะคะ
ดาวมหาลัยชื่ออะไรกันเนี่ยลูก
กชเบล
หนูชื่ออะไรนะ
กชเบล แกค่ะ
อีหนู
ค่ะ
ชื่ออะไรคะลูก
โชแบม
นึก
หนูชื่อโซแบมค่ะ
โอ้เชอเบลโซแบมหนูชื่ออะไรลูก
หมอแจนค่ะ
ใครนะ
หมอแจนมิสแกนไงคะ
หมอแจน
ใช่ค่ะนี่ตัวนู้นน่ะ
เธอ
จะคุยกับมันดีไหมเนี่ย
ลักษณะแขกไม่เข้าค่ะ
อีหนู
ถามชื่อค่ะ
ชื่ออะไรลูก หนูอ่ะ
วันนี้มาแต่ชื่อยากๆ
เขาเป็น
เป็นมิสแกนหมดเลยค่ะ
มิสแกนชื่อมิสแกน
ไอ้โน้ชื่ออะไรอ่ะ
เชอเบล โซแบมหมอแจน
ชื่อตุ๊กได้ไหมครับ
ตุ๊กไหนอ่ะ
ตุ๊กแกก็ได้
แกชื่อ
ชื่อเอาแบบที่อยู่เกี่ยวข้องในมิสแกนสิลูกแบบมิสแกนน่ะ
นี่ไม่แกนนวัดกับพ่อ
นั่นมันเจ้าของแล้วไอ้เวน
แล้วไม่เกี่ยวกับมิสแกนไง
มันก็เกี่ยวทำไมไม่เอาเป็นคนประกวดนะลูก
หนูไม่รู้หนูไม่เคยดู
เอามามามาทำอะไรกันเนี่ยเหรอคะลูก
เอาวันนี้วันเกิดลูกสาวคุณพ่อจะมายินดีกับเพื่อนๆค่ะ โอ๊ยเป็นอะไรอะ
แม่งอะไรวะ
ทำไม
แล้วบอกมาตรฐาน
ทำไมอะ
แน่
เอ้ย
อะไรอะ
โดนอะไรอะ
ไม่มีอะไรพ่อนั่งทับไข่ตัวเอง
เฮ้ย นั่งทับใครใครนี่ไอ้อีหนูตรงไปเลยประตูสีชมพูซ้ายมือ
ค่ะ
รีบไปเลยตอนนี้พ่อกำลังติดธุระอยู่
ไปค่ะ
หนูไปหาเพื่อนก่อนนะคะ
ไปเลย
ขอบคุณค่ะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พ่อกำลังยุ่งเลยลูกตอนนี้พ่อรอเจอไอ้เพทายแล้วก็ไพ เพทาย ไพฑูรย์เฮ้ยไอ้เพทายไพฑูรย์ด้วย